어떻게 기억을 안 할 수가 있죠?
อ๋อ
너무 잘 알고 있죠. 네.
จะลืมได้ยังไงล่ะครับ
이건
ก็ผมจำได้ดีเลยค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
처음 만났을 때를 잊을 수가 없어요.
จำตอนที่เจอกันครั้งแรก
อ่า
ลืมไม่ลงจริงๆค่ะ
시상식
음악방송
음악 방 송
대기 실 에서
ที่ห้องแต่งตัว
อ่า
รายการเพลง
โอเคเดี๋ยวผมจะเล่า episode นี้ให้ทุกคนฟังนะครับผม ตอนนี้ผมเดบิวต์ครั้งแรกครับ ผมเคยไปงาน fansign ของพี่ทยอนตอนอัลบั้มแททิซอนะครับผม แล้วผมบอกพี่ทยอนว่า ผมเป็นเด็กฝึกอยู่ที่ JYP ครับผม แล้วผมแบบเขียนอะไรให้หน่อยได้ไหมแล้วพี่ทยอนเขาเขียนว่าหลังจากเดบิวต์แล้วเจอกันนะ อย่างนี้ครับผม แล้วพอผมเดบิวต์แล้วเนี่ยมันมีงานแบบว่างาน award นะครับผม ซึ่งผมก็เลยขอทาง manager ไปว่าแบบอยากถ่ายรูปกับพี่ทยอนครับ ตอนนั้นผมก็เลยเอาอัลบั้มให้พี่ทยอนไปว่าแบบผมเดบิวต์แล้วนะ ผมทำได้แล้วนะ อย่างเงี้ยครับผม
아주 잘 기억하고 있습니다.
감사합니 다
จำได้แม่นเลยค่ะ
ขอบคุณมากอ๋อ감사합니다 โอเค ดีมากครับผม ถ้างั้นผมอยากจะถามนะครับว่าพี่ทยอนเนี่ย เวลามาเมืองไทยแล้วครับผม